อะไรลูกทำไมมองไม่เห็นหน้า
อืม
ใช้ฟิลเตอร์อิหยังคือบ่รู้
กี่ภพชาติภาค
เป็นมิสเตอร์อย่าง
พี่ซีแกรมตัดผมทรงอะไร พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> มันเป็นให้เลย
ส่งมา
สั่วสิไปเอา อั่น ฟิลเตอร์ อั่น อิหยังเกาะ เขียวบอง เขาแฮ่งสิถามคัก
พี่ซีแกรมอยู่ห้องหก ห้องหกคืออะไรครับ ห้องหกหมายถึงอะไร อยู่โรงเรียนเหรอ ไฮสวัสดีครับ
ห้องหกตอนนี้เหรอ
ไม่แกมก็ไม่รู้
ตอนนี้ก็อยู่ห้องหก
มาแต่ไส
ไม่เหรอ
ไหน
ก็ดอกกุหลาบเลย
ก็ดอกกุหลาบไง
ดอกกุหลาบหวานนี้หอมเย็นชื่นใจกุหลาบ
เออ
หวานหอมกลิ่นชื่นใจ
เอามันลอนถุนยังไงอ่ะ
อือฮึ
ก็กดลอนถุนอย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับ อยู่เมืองนางรองเลย ขอบคุณครับ ไม่ได้ไลฟ์ต่อต่อนานมากเลยครับแม่แม่ พูดคำว่าพายุหน่อยทำไมครับ พายุ ใช้คำน่ารักได้เปลืองมากโอ้ไม่เห็นน่ารักเลยครับ เพราะว่าพี่เขาพี่น้ำหนูน่ารักไหม เอาคือว่าแบบนั้น พี่น้ำบ้านผมไม่น่ารักหนูน่ารักหรอ
หนูไม่น่ารักตรงไหน
เอาปากกามา
หนูไม่รู้
เล่นไหมพีอาร์คืนนี้
เล่นบ่เป็น
เอ้าอย่าว่าถอน
ขนาดนั่งเบิ่ง อั่น เด็กน้อยนักเรียนเล่นก็ยังเล่นบ่เป็น
โรงแรมรีสอร์ทอะไรครับโรงแรมนางรองครับ
นั่นเหรอโรงเรียนโรงเรียนหญิงล้วนก็เลยเรียนว่าเป็น
เล่นแต่เกม
นี่ เขามีวิธีการเล่นเอาไปอ่านค่ะ มือแรงเล่น
รู้แต่ว่าคัน อั่น ได้สีคือกันน่ะให้ลง ให้ลงตามดาก
Happy New Year ครับครับ มันต้องลงตามสีแล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ โอ้ยพี่ไม่ได้เป็นแฟนกับพี่บอลครับ เป็นพี่น้องกันค่ะ อย่างอนพี่น้ำนะน่ารักที่สุดพะนะ พี่น้ำคือแม่หนูครับ คือแม่คนที่สองที่ดูแล ขอบคุณครับ ขอบคุณถุงนำโชคด้วยนะครับ เอาทำไมแกะไม่ได้ สวัสดีครับน้องซีแกมสวัสดีครับ อาเรดอาเรดเพียงห้าสิบเอ็ดโอ้ขอบคุณครับ อย่าลืมเที่ยวตลาดชุมชนหน้าโรงแรมนางรอง โอ้ไปมาแล้วครับแม่ หนูไปซื้อไก่ย่างแล้ว
<laughs> เจอตำรวจไหม
เสียดายกับกทมเมื่อเช้านี้ โอ้เสียดายเลยค่ะ มีงานชัยภูมิไหมลูก ชัยภูมิตอนนี้ยังไม่แน่ใจครับ
อ่ะต้องใส่อันนี้พร้อมคืออิหยัง
ใช่มันต้องยืนยันตัวตนด้วยนะ เสียงโนเท่มาก
ต้องยืนยันจั่งสิติ
เออน่าจะใช่แหละ
ไม่งั้นค่อยก็เห็นแล้ว ซิก
อาศัยคือ อั่นที่อยู่อั่น
ไม่ได้เป็นครับ
ที่อยู่บ้านเราติ
อย่า
จะมี
เดี๋ยววันนี้จะกินนมหนึ่งกล่อง พี่น้ำเชื่อหนูไหม นมจืด ถ่ายคลิปให้แม่ๆดูเลยว่าหนูจะกินนมจืด แล้วหนูก็จะไม่สูง
แกมกินแต่โอวัลติน
ไปสอบครับวันที่เก้า
จะฟ้องนะคะเพราะว่าแกมกินแต่โอวัลตินหวานนะคะ
เอา
กินทุกวันเลย
นี่ ต่อไปจะกินแต่อันนี้ ต่อไปจะกินแต่นมจืด
ไม่เชื่อ
ทุกวันเลยเวลาเลิกงาน จะได้สูงสูงแถวตลาดมีคนถ่ายรูปไหม ตอนนั้นหนูไปมาแล้วนะครับ ยังไม่ค่อยมีคนเปิดร้าน อาเลสอาเลส
ไปตั้งแต่ บ่ายบ่ายสอง
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไร
ตื่นเต้นครับ เป็นการออกต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตนะครับ ทำไมขาวฟิลเตอร์ครับ
แรงอยู่เนาะ
อูโนวิน เสียงพ่อบิ๊กครับแม่แม่
อันนี้คือ
สูงเท่าไหร่ครับ หนูสูงร้อยห้าสิบครับแม่แม่ แต่ใส่รองเท้าอันคอกสีขาวๆนั้นสูงขึ้นมาอยู่
ห้าเซน
ห้าสิบ
ไม่ใช่สิบเซนนั่นแหละสูงขึ้นมาอีกสิบเซน
สูงขึ้นมาอีกสิบเซนพ่อบิ๊กไป check sound ครับ แต่กลับมาเลย
อัปโหลดเอกสารยืนยัน เอกสารยืนยันเอกสาร
อยากเจอปลาทูโอกาสว่างไม่ตรงกันเลย
เอกสารยืนยันเอกสารอะไร
พอมีงานที่โคราชนะครับแม่ เอาแป๊บนึง นานกี่ปีกี่เดือนเป็นจังอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่มีนะมันให้แต่ยืนยันตัวตนอันบัตรประชาชน
เออใช่ ทำไมแกไม่เห็นในทำได้นอนหรือยังจ้านอนแล้ว อยู่ไหนก็ตาม ไม่มีวันหยุดค่ะ
ไม่มา อาบน้ำที่วังสมอ
นั่งรอ
ยังรอเหมือนเดิ
มันสิมี
ม
มันสิมีอั่น
ยังจริง
ด้วยตัวเองกับการอ่อนแล้วก็หนึ่งคู่นั้นล่ะพลเมืองโอ้ย
เสียงพี่ซีแกรมบายบายแล้วใช่ค่ะ มีมาลัยไหมวันนี้วันนี้ไม่มีค่ะ
หมาย เลขประจำตัวประชาชน
ร้องจือบอดตอนค้างคาวหน่อยค่ะ
สมภพเมื่อไหร่น้องซีแกรมด้วยนะ
อยู่ซื่อๆกาดันซื่อบือผมยาวแล้ว
ยังรักพี่จริง
ที่มีใครอยู่ไหนก็ตาม
ไม่มาอาบน้ำ
เชิญพี่บอลมาไลฟ์ด้วยพี่บอลไม่ว่างค่ะ
พี่ต้นทำอะไร
ยังรักพี่จริง
พี่วันอยู่ไหนที่คุยกันเมื่อกี้
อุ๊ย
แกมันทำยังไงอ่ะทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะพี่อาร์ม
มันขอตรง
ตรงตรงน้ำเบลจ่าบอตรงก็คืออดได้เลย ที่เราเคยก่อรักรักนั่นน่ะอ๋อ คิดถึงพี่คายคือใครครับน้องแกมกินข้าวยังกินนะคะ ยังน้องไม่จริงให้มีให้อยู่ในก็ตาม ไม่มาอาบน้ำอยู่บังสมอ น้องรอเหมือนเดิม แน่พี่จ๋าถ้อยคำว่าจาน้องยังจะมันอ๋อ นานกี่ปีกี่เดือนเป็นห่วงพี่จังละนมวังสมอ
ยังท่า
ถ้าข้างหลังพร้อมสิ
ยังรอ
แมน พี่ชายคิดถึงครับพี่ชายเหรอครับ มีหลายพี่ชายมากเลย ยังรักพี่จริงที่มีใครอยู่ไหนก็ตาม ไม่มา
อาบน้ำอยู่สมอ
อาบน้ำอยู่วังสมอ น้องรอมัน
รอมันเดิม
มีเสียงร้องให้แล้วนะครับ
อ้าว
ยังรักพี่จริงที่มีใครอยู่ไหนก็ตาม ไม่มาอาบน้ำวังสมอ น้องรอมันเด้อ
จังเลย
แรปแรปเขมรยังไงครับ พี่ไม่เคยร้องเพลงเขมรสาวยโสธรใจอมรไม่ได้ไปงานหรอ ไปอยู่ครับวันนี้ อ๋อ พี่บอลคิดถึงครับ
เราเมื่อคืนคุยกับใคร
โอ้ย เสียงแตกนมแม่
เราเมื่อคืนคุยกับใคร
บอ
สวัสดีจังได้รู้ไผเจ้าว่าหัวเฮ็ดหยัง
เอาค่อยผิดตรงไหน กินเป็นบ่าวน้อยใช่ครับ ยังรักพี่จริงกะที่มีใครอยู่ไหนก็ตาม ไม่มาอาบน้ำอยู่วังสมอ น้องรอมันเนอ
เอ้ย
โอ้ย น้อ
ทำแบบนี้ใช่ไหมได้ทำแบบนี้อยู่ใช่ไหม
ละทา ผู้ฟังเอ้ย
บัดนี้
โอ้ย
ได้ใช้เพิ่มนะ
เด ละทาน แม่เอ้ย เป็นไงครับเสียงแม่หนู ช่างแม่หนูทำผมได้ด้วยนะคะ You can อะไรอ่ะ
You can speak English.
อุ๊ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะครับฝากบอกแม่น้ำหน่อย
You can อะไร
You can C O M E
You can อะไร
to Y อ่านไม่ออก อ่านออกแค่ to to my You can C O M แม่น้ำน่ารักมากใช่ค่ะ
You can C E O
ยังรักพี่จริงกะที่มีใครอยู่ไหนก็ตาม
ไม่มาอาบน้ำก็แล้วแต่เธอ
แค่ ไม่มาอาบน้ำอยู่วังสมอ นี่ปลาวาฬเก้าพันเก้าอัน
ยังรอเหมือนเดิ
นี่
น้ำอันหมู่ฉันว่าอั่นคันอีน้ำมาคือสิไห้เนาะว่าซั้น
ม อิหยัง
หมู่ฉันว่า
ผู้ใด
อั่นอีที่เต้นอั่นหมอลำนั่นล่ะ
เป็นหยังคือว่าให้
แน่ มีจ้ะ
มึงเคยรู้จักกับมันบ่
บ่
เคยอยู่หรือ
อ๋อคัน
ว้าวขอบคุณ
เปล่า
คันมา
ครับ
คันมาอยู่อั่นคันไปเล่นตุนนำอะติ จั่งใด
เป็นตุนอยู่ไส
อิหยังคันมาอิหยัง มาหยัง
โอ้ยนี่
มาหยังนี่
โอเททานผู้ฟังเออ
เคยเรียนนำกันอยู่เดะเนาะ
บ่ล่ะ
เอ้า ไม่คือรู้จักมึงซั้น
บ่รู้อะ คือสิรู้จักฉัน
เอาถ้า ทำการนานจังภายในสามถึงห้าวันเลยเหรอ
อืมแป๊บเดียว
นางเรียนอยู่ไส
อืมสามหมอ
คือจะรู้จักฉัน
จัก
ได้ไปสอบนำเธอบ่
ว้ายเราคู่แล้ว
ได้ไปอั่น
นี่ดอกไม้หมื่นอัน
บ่เป็นรุ่นพี่นางบ่ได้ไปนางบ่ได้เรียน
เอ้าคือจะรู้จักฉันเอาเอาเอาเฟซมาเบิ่งแหน่
ซีเอ็มตัวจริงเปล่า สวยหรือ
หรือว่าหรือว่างานอีโอ๊ยก็นางนางเดี๋ยวมาเฮ็ดผมบ่มื้อ
ไม่อาม เบิ่งไม่อามเบิ่งเขาเบิ่งเขาว่า
มื้อนั้นมึงมึงได้ไปบ่ฮึ
มื้อใด
มื้ออั่นพ่อใหญ่กูตุ๋ยอะ
ละเบิ่งเขาว่าคอยไม่อาม
บ่ได้ไป บ่ได้ไปเลย
ซีแกรมตัวจริงเปล่าหรือ เอ ไอ อยู่พะนะเขาว่าโว้
<laughs> ตัวปลอมค่ะ
ใช้ เอ ไอ ค่ะ
เอ ไอ นะครับ ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ ตัวจริงผู้ติดตามสามแสนแสนหมื่นคน
นั่นล่ะผู้ติดตามน้อย
เงินเก่าแล้ว
ใส่ไลฟ์สดนำก็ได้
เอาคือมาอะไรนะ
เอาก็จะได้ใส่หน้าแก้มนี่ล่ะ
เอาทำไมทำแบบนี้ล่ะพี่อาร์ม
เอาก็ส่องกล้องไปเลยสิ
เจ้าได้เงินแม็กอันหนึ่งคอยบ่ได้
อู้เจ้าของก็ได้คือกันตั่วล่ะ
คือสิมีแต่ผู้ใดแท้อีน้ำก็บ่ได้นำหมู่
ฮายฮาย
เอา อิหยังเนี่ย
อิหยังล่ะ